ถ้าการซักผ้าคืองานที่สาหัส สู้ด้วยร้อยแปดช็อปสามแจ๋ว แจ๋วหนึ่งขาว แจ๋วสองสะอาดสดใส แจ๋วสามหอมหอมผงซักฟอกร้อยแปดช็อปสามแจ๋วถูกและดีมีในโลก
รับน้ำอะไรดีคะ
ขอกาแฟสักแก้วนะครับ
ได้ค่ะ
ขอชาเออร์เกรย์ขอน้ำเย็นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เครื่องนี้ของเกล
เครื่องนี้ของแม่
ถ้าความคุ้มมันอยู่ในสายเลือด ต้องชุดพอใจบักเก็ต มีไก่ทอด สาม วิงแซบสอง และข้าวคลุกผู้พันกับเฟรนช์ฟราย คุ้มสุดที่คุณเคยเจอมาจาก เค เอฟ ซี เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แอล จี Dual Cool เอ ไอ Air แอร์อัจฉริยะที่รู้ใจเจฟ
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
กาแฟกระป๋อง ดี เซเว่น หอมกลิ่นเมล็ดกาแฟคั่วบดละเอียดเข้มข้นกลมกล่อม
กาแฟ ทรี in วัน ดี เซเว่น หวานมันลงตัวอร่อยเหมือนกันทุกแก้ว
ดี เซเว่น
ดีเข้มโดน
จนหยดสุดท้าย
อร่อย
คุณอยากส่งโค้กให้ใคร
มีชื่ออื่นอีกเยอะเลยนะ
Hi girl you can take over
จะส่งชื่อแบบจึ้งๆ
หรือจะชื่อแบบจิ้น
จะชื่อแบบไหนก็ส่งโค้กไปแชร์กันเลย
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ร้อนร้อนเหนื่อยๆถ้าอยากสดชื่นดื่มเครื่องดื่มผสมเกลือแร่ยันฮีโกสิบบาทยิ่งร้อนยิ่งเหนื่อยถ้าอยากสดชื่นเครื่องดื่มผสมเกลือแร่ยันฮีโกสิบบาทไม่มีน้ำตาลแต่รสชาติดีแน่เครื่องดื่มผสมเกลือแร่ยันฮีโกสิบบาท
วันหนักๆของเจมส์ลุยโคลนสู้คราบหนักเลอะแค่ไหนก็ไม่กลัว
เจมส์ใช้บรีสูตรเซรั่มเข้มข้น
ด้วย Ultimate Serum ช่วยขจัดคราบหนัก หอมนาน สี่สิบห้า วัน สะอาดหอมสุด
ใหม่บรีสูตรเซรั่ม
แอล จี Dual Cool เอ ไอ Air แอร์อัจฉริยะที่รู้ใจเจฟ
Royal Coffee Arabica อยากให้ทุกคนมาสัมผัสกับความหอม กลมกล่อม
กาแฟ Royal Coffee Arabica หอม เข้ม เติมเต็มทุกเวลา
รับน้ำอะไรดีคะ
ขอกาแฟสักแก้วนะครับ
ได้ค่ะ
ขอชาเออร์เกรย์ขอน้ำเย็นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เครื่องนี้ของเกล
เครื่องนี้ของแม่